สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวกกอกชาแนลนะคะ ตอนเช้าๆ นะคะ วันนี้เจ๊พิมพ์ทำเมนูแกงเปอะแกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ กำลังเดือดได้ที่ ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยนะคะ รอแค่เอาแค่ผัก ผักของเราก็มีชะอม แล้วก็เห็ดฟาง เห็ดขอน แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ ปนลงไป วันนี้ก็อัดคลิปย่อยๆ เล็กๆ นะคะ เพราะว่าแม่ค้ายังไม่มีเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะวิ่งลงตลาดนะคะ ตอนนี้คือแกงกินที่บ้านนี่แหละค่ะ แกงไว้ให้ลูกให้หลานกิน นี่ค่ะ จะไม่ให้เห็นหน้าเจ๊พิมพ์นะคะ แต่ว่าดูสีสันซะก่อน สีสันแกงเปอะ แกงเปอะ หรือว่าแกงหน่อไม้นะคะ เรียกอย่างนี้ ถ้าภาคกลางก็จะเรียกแกงเปอะเนาะ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ 20 บาท ซื้อมาได้ประมาณ 4-5 ชิ้น ก็อาศัยแบบว่าใส่ผักไปหน่อยนะคะ ใส่ผักเยอะๆ ผักรวม ก็ช่วงนี้ก็หน้าชะอมนะคะ ชะอมเยอะ นี่ ชะอมสวยเด็ดมาจากบ้านป้า แล้วก็ผักก็ซื้อที่ตลาด ก็งบก็ประมาณ 50 บาทก็ได้หม้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าทางช่อง YouTube มานั่งกินก็จะ ถ้ามันเหลือ ก็จะตักไว้ให้ชิมบ้างเนาะ แกงเปอะ นี่เดือดข้นมากค่ะ น้ำใบยะนาง ก้นหม้อจะดำหน่อยนะคะ อย่าตินะคะ ดำแต่ก็ดำแต่ข้างนอก ข้างในสะอาดค่ะ นี่หนูก็ใส่ผักลงไปแล้ว นี่ เห็ดรวม นี่ก็คือเห็ดนะคะ อันนี้เมนูกินข้าวที่บ้านเลยค่ะ ไม่ได้ทำขายนะคะ แต่ว่าถ้าช่อง YouTube มากินหรือว่าอะไรก็จะให้ชิมอยู่ถ้าไม่หมดนะ แต่ก็จะเหลือไว้ให้ชิมบ้าง เผื่อว่า FC อยากจะสั่งแกงเปอะนะคะ แกงหน่อไม้เจ๊พิมพ์อร่อยอยู่แล้ว นี่ถ้าแกงพื้นบ้านเราไม่ต้องห่วงค่ะ ทำอร่อย นี่แกงเปอะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรอสุก ถ้าสุกแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีก แต่ว่าไม่ต้องดูแม่ค้านะวันนี้ แม่ค้ายังไม่ล้างหน้าเลย เดี๋ยวไม่สวยค่ะ รอเครื่องสำอางจาก FC อยู่ ก็เดี๋ยวจะแต่งให้สวยๆ แล้วค่อยถ่าย เดี๋ยวจะเรียกหมอหนุ่ม แล้วก็พี่ยาย่า ทั้งกลุ่มเขานะคะ ตอนเที่ยงก็จะชวนมาชิมแกงหน่อไม้ เมื่อเช้าขอบคุณมากเลยน้องอะไรนะ น้องบี โทรมาสั่งก้อยต้ม ตั้งแต่เช้าเลย 3 ชุดนะคะ ให้คุณย่าโจ้แล้วก็น้องอะตอม แล้วก็แม่สายบุญ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวจะไปถาม ก็รอประมาณว่างๆ ใกล้จะเที่ยงก็จะทำไปให้นะคะ น้องบี อันนี้อัดคลิปวิดีโอเฉยๆ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะแม่ค้ายังทำไม่เป็น ก็คนๆหน่อย นี่ก็เดี๋ยวใส่ชะอมก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องรอยกหม้อลงก่อน แล้วก็ใส่ชะอมลงไป มันก็จะได้ไม่เปื่อย แล้วก็จะมีกลิ่นหอม เนี่ยบรรยากาศตอนเช้า ก็ยังไม่มีลูกค้าค่ะ นี่ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยว ตั้งเครื่องไว้แล้ว น้ำซุปค่ะ แต่ยังไม่ได้เอาเครื่องเคียงอะไรใส่ก็ปรุงไว้ เผื่อจะเที่ยงหรือประมาณลูกค้ามาก็รสชาติก็กำลังจะนัวพอดีอร่อยเลยค่ะ นี่ โต๊ะหม้อก๋วยเตี๋ยวก็โบราณหน่อยนะ ถ้าพูดได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณเลยค่ะ แล้วก็จะใช้เตาถ่าน ข้างล่างเนี่ยก็ใช้เตาถ่าน ก้นหม้อกระดำดำ นี่ธรรมชาตินะคะ ก็อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวไฮโซอยู่ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านเราก็บ้านนอกเราก็อย่างนี้นะ เดี๋ยวปิดหม้อไว้ก่อน นี่ค่ะ หันมาที่แกงหน่อไม้หนู โอ้ สุกแล้วมั้งคะเนี่ย นี่ค่ะ ใส่ปีกไก่ลงไปนิดนึง พอให้มันมีความมัน ดีกว่ามีแต่ผัก นี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊พิมพ์จะเอาคลิปนี้ลงไว้ในคลิป ในช่องก๋วยเตี๋ยวกกอกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำคลิป แต่ก็จะเอาเมนูแกงเปิดเนี่ยแหละค่ะลงไป นี่ เมนูแบบนี้ก็สุดยอดแล้วลง ก็ดีกว่ากินอาหารไฮโซนะคะ กินแบบนี้แหละ บ้านนอกเราก็กินแบบนี้ กินอาหารตามฤดู นัวนัวนัว นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ใส่ชะอมลงไป แล้วก็พักไว้ พักไว้เผื่อจะหม้อเย็นก็ชะอมก็สุกพอดีค่ะ มันก็จะได้ชะอมก็จะได้ไม่เปื่อย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนัว นี่เสร็จแล้ว นี่ค่ะ แกงเปอะ แกงหน่อไม้รวมเห็ดนะคะ หน้าตายังน่ากิน รสชาติก็อร่อยนะคะ นี่ไงอาหารเช้าของแม่ค้าได้แล้ว ถ้า FC หรือว่าทางช่อง YouTube อยากกินก็สั่งมาได้นะคะ เดี๋ยวเจ๊พิมพ์จะทำให้แกงให้นะคะ ถ้าไม่สั่งซื้อก็ซื้อเครื่องมาให้เจ๊พิมพ์แกงให้ก็ได้ ก็คิดค่าเครื่องก็ไม่เกิน 100 บาทหรอกค่ะ ค่าแก๊ส ค่าผงชูรส เพราะว่าผงชูรสจะเยอะหน่อย จะแพง แกงเปอะทีไรเปลืองผงชูรสตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรสชาติก็เดี๋ยวให้ทางช่องพวกพี่หนุ่มมาชิมดูว่าอร่อยไหม ไม่รู้เขากินเป็นหรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ